สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมไปเจอ TED Talk อันหนึ่งนะครับของคุณ Daniel Levitin นะครับ ซึ่งคุณ Daniel Levitin นะครับก็เป็นนักจิตวิทยาด้านการบริหารอารมณ์นะครับ ซึ่งเขาได้พูดเรื่องหนึ่งไว้นะครับว่าก็คือเราจะสงบนิ่งได้อย่างไรเมื่ออยู่ในภาวะความกดดันเขาบอกว่าทุกคนนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเขาเนี่ยก็มีความกดดัน อย่างเช่นลืมกุญแจบ้านนะครับจนต้องทุบกระจกเข้าบ้าน หรือแม้กระทั่งเวลาไปสนามบินเนี่ยแต่กลับลืมพาสปอร์ตนะครับแต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับเขาก็ไม่โวยวายไม่เครียดให้ตัวเองกดดันยิ่งขึ้นนะครับแต่เขาเนี่ยกลับใช้วิธีการรับมือนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาไปทีละส่วนนั่นเองครับเพราะว่ายิ่งกดดันยิ่งเครียดนะครับยิ่งอารมณ์ขุ่นมัวนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปนะครับสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการนำข้อคิดที่ได้แต่ละเหตุการณ์เนี่ยมาวางแผนป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำอีกครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดนั่นเองครับซึ่งคุณเดนิเอล เลวิตินนะครับเขาบอกว่าก่อนที่เราจะจัดการกับความกดดันหรือความเครียดได้เนี่ยข้อ1ครับเราต้องรู้ก่อนครับว่าสาเหตุความกดดันเนี่ยมันเกิดจากอะไรต่อมาข้อ2ครับและทีนี้เนี่ยก็จะเป็นการรับมือขณะเกิดเหตุครับต่อมาข้อ3ครับก็คือวิธีป้องกันหลังเกิดเหตุนั่นเองครับก็บอกว่าต้องรู้ต้นตอของการเกิดความกดดันจนเครียดแล้วก็รู้วิธีรับมือในทุกสถานการณ์นะครับมันถึงจะควบคุมอารมณ์ทั้งหมดได้และต่อมาครับเขาบอกว่าและสาเหตุความกดดันเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ1เลยครับปัญหาที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นของหายงานมีปัญหานะครับต่อมาเนี่ยก็คือปัจจัยภายนอกอย่างเช่นฝนฟ้าอากาศนะครับฝนตกพายุเข้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยร่างกายไม่พร้อมนะครับบางทีเราอาจจะป่วยหรือว่าภาวะโรคที่อยู่ในตัวของเรานั่นเองนะครับและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้อารมณ์เครียดขุ่นมัวกังวลและหงุดหงิดนะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับมันจะควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้แต่เราเนี่ยจะควบคุมภาวะอารมณ์หลังเกิดขึ้นได้และต่อมานะครับเขาบอกว่าเมื่อเราเจอความเครียดหรือความกดดันเนี่ยเราจะจัดการหรือว่ารับมือกับมันอย่างไรอันดับแรกเลยนะครับเขาบอกว่ารีบค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่เราเครียดปัญหามาจากอะไรนะครับเขาบอกว่าให้รีบค้นหาให้ด่วนที่สุดนะครับต่อมาครับให้เร่งหาวิธีระงับเหตุหรือว่าความกดดันให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อเรารู้ต้นตอของปัญหาแล้วเนี่ยที่มันทำให้เกิดความเครียดนะครับเราต้องรีบหาวิธีว่าเราจะระงับความกดดันนั้นได้อย่างไรนะครับต่อมาครับเขาบอกว่ารับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้นะครับคือบางทีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรเผื่อใจที่จะรับที่จะเรียนรู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรและถือว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วก็เราเนี่ยจะไม่ย้อนกลับไปทำมันอีกนั่นเองครับเขาบอกว่าอย่าปล่อยความกดดันตรงหน้าให้ลอยอยู่ครับเพราะว่ามันเนี่ยจะไม่มีวันลอยผ่านไปถ้าคุณยังไม่แก้ไขมันนั่นเองครับต่อมาครับเขาบอกว่าหลังจากที่เราเกิดปัญหานั้นแล้วเนี่ยเราจะป้องกันอย่างไรนะครับเพื่อให้ชีวิตเนี่ยมันเดินต่อไปอย่าง smooth นะครับเขาบอกว่ามองครับจะเดินต่อไปอย่างไรนะครับแล้วก็มาหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นเนี่ยและหาวิธีป้องกันในอนาคตให้มันได้นะครับต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีอาวุธป้องกันเพิ่มขึ้นครับที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดสรุปอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็คือเรารู้ปัญหาแล้วนะครับแล้วก็เรา หาวิธีจัดการระหว่างที่มันเกิดปัญหาแล้วและต่อไปเนี่ยเราจะหาวิธีป้องกันมันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับก็อย่างเช่นเราไปสนามบินเราลืมพาสปอร์ตต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการหาอะไรสักอย่างมาเตือนความจำเพื่อไม่ให้มันลืมก่อนเดินทางเราก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะครับอย่างเช่นหยิบใส่กระเป๋าก่อนเพราะว่าบางทีตอนรุ่งขึ้นนะครับบางทีเราอาจจะรีบความรีบเนี่ยครับมันจะทำให้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปดังนั้นเนี่ยควรมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะครับและนี่ก็เป็นบทความของคุณแดเนียล เลวิตินนะครับเรื่องการจัดการกับภาวะเครียดภาวะกดดันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ